ฉันอยากได้หินเวทอันนั้นนะ
ฮองเยซอง hunter อันดับ 7 และช่างเทคนิค rank S หนึ่งเดียวของเกาหลี
ฮองเยซองคุณยังไม่เข้าใจ แง่ก็ผมบอกให้คุณกดซื้อแล้วไง
ในหมู่บ้านจังอิน Wi-Fi เร็วขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ผมบอกให้คุณตัดเน็ตไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันตัดไปแล้วค่ะ แต่คุณลิชายังเข้ามาเชื่อมสัญญาณให้หมดเลย เห็นว่าเพื่อแลกกับการทำถุงมือใหม่ค่ะ ทางนั้นก็ไม่ช่วยกันเลย เดี๋ยวกลับไปช่วยตัดสัญญาณอีกทีนะครับ รับทราบค่ะ ผมอยากกลับโซนและเอาหินเวทมาด้วย
คุณเป็นคนขอย้ายมาอยู่บนเขาจีรีเองนะครับ เนี่ยอีกเดี๋ยวก็ครบกำหนดตามสัญญาแล้วด้วย เขาจีรีคือภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศเกาหลีใต้
แต่คุณจะได้ไปก็ต่อเมื่อทำอาวุธครบตามที่ตกลงไว้ครับ
skill นักปั่นทันเด็ดไลท์เลเวล เมื่อใกล้ถึงกำหนดส่งงาน ประสิทธิภาพและความเร็วของการปั่นงานจะเพิ่มขึ้น ในกรณีที่สามารถทำงานเสร็จในระหว่างที่ skill active อยู่ คุณภาพของผลงานจะเพิ่มขึ้น 50% skill ผัดวันประกันพรุ่งเลเวล คุณจะรู้สึกเหมือนยังไม่อยากทำอะไรเลยสักอย่าง
โทษทีนะ คุณเจ้าหน้าที่ ถ้าผมได้หินเวทอันนี้มาทำอาวุธ อย่างน้อยๆก็ต้องได้ของ rank S บวกอะ แค่ดูรูปก็รู้แล้ว ผมบอกเลย โอ้ ตอนนี้อาวุธที่ดีที่สุดที่คุณฮองเยซองทำได้คือ rank S แต่ถ้ามีหินเวทก้อนนั้นจะทำได้ถึง rank S บวกเหรอ ฉันได้ยินเรื่องบุคคลปริศนาที่ลงไข่หินเวท ระหว่างบินมาที่เขาจีรีเหมือนกัน หินเวทชนิดใหม่ที่ยังไม่เคยมีขายในประเทศมาก่อน ซึ่งอาจจะมาจากตลาดมืดแต่ การที่ยอดฝีมืออย่างฮงเยซองออกอาการขนาดนี้ แปลว่าคุณภาพน่าจะเป็นของจริง แต่อยู่ๆมันโผล่มาจากไหน อย่าบอกนะว่านี่เกี่ยวกับเรื่องนั้น คุณฮงเยซอง แง่ผมจะเอาหินเวทอันนั้น ถ้าไม่หามาให้ผมจะไม่คุยกับคุณจริงๆด้วย ฟังผมก่อนสิครับ หินเวทนั่นคุณภาพสูงใช่ไหมครับ แงงดิ เห็นแวบเดียวก็รู้แล้วว่าของแรโคตรบริสุทธิ์แถมไม่มีพลังของ monster ปน โอ้ยอยากได้อ่ะ แต่น่าจะมีแค่ไม่กี่คนที่สามารถเข้าถึงของแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ งอแงใหญ่ งึม อย่างน้อยก็ต้องเป็น top 100ละมั้ง แต่ hunter rank สูงมาไม่ trade กับ hunter ทั่วไป เพราะไม่อยากเปิดเผยตัวตนแบบนี้ ผมไม่โง่นะ งึม มีทั้งตลาดมืด มีทั้ง hunter market แต่กลับเอามาลง Tomato Market เนี่ย แล้วผมดันมาอยู่บนเขาจีรีแล้วเข้าไปดู Tomato Market ของโซนไม่ได้ คราวหน้าเอาผมไปไว้เขาภูคานเลยนะ
ครับครับผมจะไปบอกผอ.ให้ว่ารอบหน้าขอส่งคุณไปเขาภูคานครับ แล้วผมจะลองหาหินเวทก้อนนั้นมาให้คุณด้วยครับ จริงอ่ะ ครับ ไม่แน่ว่าหินเวทนั่นอาจจะพาเราไปเจอของล้ำค่าก็ได้ ของล้ำค่าหมายถึงฮันเตอร์เถื่อนแรงสูงของลีชายัง หรือก็คือชาเอยเจนั่นเอง ทำไมวันนี้หูมันคันนักฟะ แต่อย่างน้อยก็ดีที่วันนี้หมอนั่นไม่มาที่ร้าน หมอนั่นหมายถึงลีชายัง วันนี้คนเยอะฟินมากมาก เธอเห็นโพสต์ในฮันเตอร์เน็ตเมื่อวานยัง มีไอ้บ้ามาโพสต์ขายหินเวทเกรด A บวกแค่ 80 ล้านวอนในโทเมโต้มาร์เก็ต พวกกิวใหญ่ๆเลยวิ่งเต้นเลยทีนี้ ไอ้บ้าเลยเหรอ ไม่ใช่ว่าโพสต์ป่านเหรอ ดูรูปมาจากในเน็ตเงี้ย แต่ฮองเยซองถึงกับบอกว่าถ้าใครหาหินเวทก้อนนั้นได้จะให้อาวุธฟรีเลยนะ จริงปะ งั้นเราต้องรีบหาบ้างแล้วไหม ให้รางวัลเพื่อ คิดดูว่าซื้อ 80 ล้านแล้วเอาไปปล่อยขายได้กี่ร้อยล้าน ถ้าคนที่ชื่อ EZ ลงของขายอีกก็ดีสิ กระซิบกระซิบที่คุยกันคือกระซิบนะ ได้ข่าวว่าคนนั้นลบเอ็ดเขาทิ้งไปแล้วไม่ใช่ แค่มาป่วนหรือเปล่าลงปุ๊บแล้วลบปั๊บขนาดนั้น พรุ่งนี้ฉันว่าจะไปคุยกับแมคเคอเรนที่ตลาดปลานอนยางจิน แมคเคอเรนจะรู้เรื่องเหรอ ถ้ามันไม่รู้ก็เลิกเรียกตัวเองว่าสายข่าวอันดับหนึ่งของเกาหลีเฮ้อ เมื่อก่อนฉันยังเอาหินเวทมาปาเล่นอยู่เลย เพราะมันไม่มีค่า เขาถึงได้บอกว่าแม่น้ำยังเปลี่ยนสายได้ใน10 ปี สุภาษิตของเกาหลีที่มีความหมายว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาไม่ว่าจะเรื่องใด เมื่อก่อนคนที่ซื้อขายหินเวทในตลาดมีแค่สองสาเหตุหลักเท่านั้น อย่างแรกคือของสะสมของพวกคนรวย อย่างที่สองคือเป็นเหมือนโล่รางวัลของฮันเตอร์ แต่ในช่วงเวลาที่ฉันติดอยู่ในรอยแยก เทคโนโลยีกลับพัฒนาไปไกลมาก จนนักวิจัยค้นพบวิธีสกัดพลังงานจากหินเวทมาใช้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม ซึ่งต่างจากแหล่งพลังงานดั้งเดิมของโลกที่มาจากถ่านหินและน้ำมันเป็นหลัก การเปลี่ยนแปลงนี้เองทำให้หินเวทกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่าไม่ต่างจากทอง ฉันแค่โพสต์ผิดไปครั้งเดียวทำไมถึงได้ไวรัลขนาดนี้ ถูกใจ 532K XX เยซองเฮ ตามหาหินเวททรงกลมสีทอง แฮชแท็กทุกวัน แฮชแท็กทักมา แฮชแท็กรูปใส่ แฮชแท็กเห็นเวท แฮชแท็กคิดถึงมาก แฮชแท็กอยากเจอ แฮชแท็กรออยู่นะ คอมเมนต์ 99 บวก ฮันนี่บี ZX มีใครว่างส่งตานี่ไปหาหมอไหม สภาพเหมือนคนโดนทำร้ายจิตใจจนเพ้อไปแล้ว จงวิน 80 แอดกิวโซวอน แล้วฉันควรรับมือกับไอ้คนนี่ยังไงดีล่ะ ทั้งที่จะปล่อยให้เรื่องมันเงียบไปเองแท้ๆแต่หมอนี่ไม่ยอมหยุด แค่ตอนนี้ที่ไขหินเวทไม่ได้ก็ลำบากอยู่แล้ว ขายายเป็นไงบ้าง ก็ยังเดินกระเพกอยู่นะคะ ยายต้องผ่าตัดไหม คงต้องให้หมอเช็ดก่อนเราถึงจะรู้ หนูไม่อยากให้ยายผ่าตัดเลยค่ะ <sighs> สวัสดีครับ อาครับ กุย แกมาทำอะไรฟะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ลีชายัง เดี๋ยวก็จุงบิน นั่นดิ ใครมาบังอาจไปก่อเรื่องฟะ รีบๆมอบตัวแล้วออกไปดิ ฮ่าฮ่าผมไม่ได้มาเรื่องงานครับ แค่แวะมาทานข้าวเฉยๆ พอดีมาทำธุระแถวนี้ เฮ้อเฮ้อใช้งาน skill หน้าตาย rank B คงจำฉันไม่ได้ดอกมั้ง เคยเห็นแต่ตอนเจใส่หน้ากากนี่นา คุณลูกค้าเชิญเลยครับ ที่เดียวนะครับ ทางนี้เลยครับ ครับ ผมคนเดียวครับ เชิญดูเมนูจากด้านข้างนี่ได้เลยครับ โอ้ โอเคครับ แปลกว่ะ คนของทางการมาทำอะไรฟะ แล้วนี่ร้านของคุณพี่เหรอ ก็ไม่ใช่ ชิ อุตส่าห์ดีใจนึกว่าวันนี้หมอนี่จะไม่มา เฮ้อ ฮ่าฮ่าผมแค่มาทานข้าวเย็นครับ ไม่คิดว่าจะได้เจอคุณลีชัยยังนะเนี่ย มาทำเป็นพูด เอาซุปแก้แห้งที่หนึ่ง โอ้ งั้นผมเอาแบบเดียวกับเขาที่หนึ่งครับ คุณลีชายังไหนๆก็ไหนๆแล้ว มามะ นั่งเถิด นั่งเถิด ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณพอดี แต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราควรคุยกันในที่สาธารณะน่ะ คุณช่วยหัดตอบข้อความในสื่อสารกลางบ้างได้ไหมครับ ผอ.มาแจ้งด้วยนะว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าเสียหายจากเรื่องครั้งก่อนครับ แล้วก็สักครู่นะครับ
ไอเทมแยกอาณาเขตเหรอ
คุณลีชายังคุณเจอตัวฮันเตอร์เถื่อนคนนั้นหรือยังครับ
ไม่สิ คุณเจอตัวเขาแล้วใช่ไหมครับ ไอเทมแยกอาณาเขตมักถูกใช้สำหรับบทสนทนาที่เป็นความลับ แต่จุดอ่อนใหญ่หลวงของมันคือ ผู้ถูกปลุกพลังที่มีเลเวลสูงกว่าเกรดของไอเทมยังสามารถได้ยินข้างในได้อยู่ <coughs> คุณได้ยินเรื่องหินเวทเกรด A บวกที่ลงขาย Tomato Market ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่ต้องเป็นแล้วมั้งฮันเตอร์เนี่ย งั้นคุณก็คงรู้ว่าคุณฮงเยซองกำลังวุ่นวายตามหามันอยู่สินะครับ รู้แหละเนาะก็คุณเป็นตัวการที่ต่อเน็ตให้หมอนั่นนี่ ก็คงงั้น ผมขอเข้าประเด็นเลยแล้วกัน ผมเชื่อว่าฮันเตอร์เถื่อนที่คุณลีชายังกำลังตามหา เป็นเจ้าของหินเวทก้อนนั้น คนที่มีหินเวทระดับนั้นในครอบครอง ควรต้องเป็นระดับท็อปขึ้นไป ซึ่งคนเหล่านั้นใช้ Hunter Market เป็นหลักมากกว่า การันตีเทรดระหว่างฮันเตอร์ เนื่องจากมีการยืนยันตัวตนทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขาย จึงเป็นที่ปลอดภัยสำหรับการเทรดมูลค่าสูง แต่ถ้าจงใจจะเลี่ยงค่าธรรมเนียมกับภาษี ในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐบาลนี่อาจไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ผมก็พอรู้จักตลาดมืดอยู่ แปลว่าเขาไม่จำเป็นต้องดึงดูดความสนใจด้วยการโพสต์ของระดับนั้นในตลาดคนทั่วไป เพราะยังมีทางเลือกอื่นให้เลือกอีกมาก
แล้วทำไมเขาถึงโพสต์ใน Tomato Market แถมยังตั้งราคาไว้ซะต่ำ สาเหตุอาจจะเป็นเพราะคนขายไม่มีบัตรประจำตัวฮันเตอร์ และถ้าอย่างนั้นก็เหลือความเป็นไปได้สองอย่าง คือเขาอาจจะเป็นคนธรรมดาหรือฮันเตอร์เถื่อน แต่ผมก็ยังเชื่อว่าโอกาสที่หินเวทจะตกไปอยู่กับคนธรรมดานั้นแทบเป็นศูนย์ ผมเลยได้ข้อสรุปว่าฮันเตอร์เถื่อนที่มีความสามารถสูงพอจะหาหินเวทระดับนั้นได้ น่าจะเป็นคนเดียวกับที่คุณลีชายังตามหาตัวอยู่ กึ๋ยวิเคราะห์เป๊ะเกิน ถ้าก้าวพลาดฉันงานเข้าแน่
ต้องระวังตัวให้มากกว่านี้แล้วสิ ฮะ คุณลีชายัง เปล่าเปล่าเปล่าแต่มันอาจจะเป็นคนละคนก็ได้ใช่ไหม จริงอยู่ที่ว่าช่วงนี้อาจมีฮันเตอร์ต่างชาติเข้ามาเพื่อร่วมงานประมูลอาวุธของคุณฮงเยซอง แต่ฮันเตอร์มากประสบการณ์ไม่ก่อเรื่องแบบนี้หรอกครับ ส่วนใหญ่จะมาแล้วไปแบบเงียบๆมากกว่า งั้นคนที่เพิ่งถูกปลุกพลัง rank S เมื่อเดือนก่อนอ่ะ
คนคนนั้นเป็นแค่เด็กคุณก็รู้นี่ครับ แถมตอนนี้กำลังยุ่งอยู่กับการสอบมากกว่า ไม่ใช่ฮันเตอร์สายต่อสู้น่ะ เอาเป็นเด็กม.6 เหรอ ครับ ช่วงนี้เขาคงไม่ได้ไปไหนมัวแต่อ่านหนังสือเตรียมสอบเท่านั้น ถ้านายว่างั้น แต่ฉันยังไม่เจอหมอนั่นหรอก ขนาดคนอย่างคุณลีชายังยังหาตัวไม่เจอเหรอครับ งั้นนี่อาจจะเป็นแผนขององค์กรนอกกฎหมาย เรื่องนั้นเราก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกัน ถ้าคุณได้เรื่องอะไรติดต่อผมนะครับ ปิดครับ เหนื่อยโว้ย เฮ้อ ทำไมรู้สึกเหมือนเดจาวูยังไงก็ไม่รู้ อร่อยจังครับ ไว้ผมมาบ่อยๆนะ อย่ามาอีกเลยเฮ้อะขอร้อง มันจะมาทำไมกันฟ้าทั้งคู่เลย นอกจากปัญหาลิชายังแล้วต้องมีปัญหาจุงบินอีก ปัญหาลิชายัง พี่เพิ่มเข้ามาปัญหาจุงบิน หวัดดี แล้วก็อีกคนลูกค้าประจำ เฮ้เฮ้มีเรื่องให้ปวดหัวไม่หยุด ร้านปิดแล้วครับ แต่ผมมีเรื่องจะคุยกับพี่ บอกแล้วไงครับว่าร้านปิด พี่ฟังผมก่อนดีกว่า ถ้าพี่ไม่อยากเจอจุงบินอีกพรุ่งนี้ นายใช่ไหมที่เรียกจุงบินมาแต่แรก ต้นเหตุคือพี่ต่างหากไม่ใช่ผม พูดอะไรของนายจุงบินบอกว่ามีเรื่องอยากคุยกับนายชัดๆ ก็ถ้าพี่ไม่ไปทิ้งบอมใส่โทเมโต้มาร์เก็ต จุงบินก็คงไม่ถ่อมาถึงที่นี่หรอก หยุยนะนายพูดเรื่องอะไรโทเมโต้มาร์เก็ตอะไร ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ทั้งนั้นน่ะ ถ้ามีใครมาถามพี่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องนั่นแหละดีแล้ว แต่ถ้าพี่ยังไม่เปิดประตู ผมละลายทิ้งนะเออ เอาเด้ฉันจะแจ้งทางการเดี๋ยวนี้เลย พี่ห่วงเรื่องจุงบินทั้งที่ผมอยู่ต่อหน้าพี่เนี่ยนะ ไอ้คนอย่างหมอนั่นเดี๋ยวมันก็กลับมาอีก นายไม่มีหน้าไปว่าเขาหรอก คราวหน้าถ้าพี่อยากขายอะไร เอาไปลงขายใน Second Hand World เถอะ หรือพี่มีพรสวรรค์ด้านการก่อเรื่อง มีแอปให้ลงเป็น10ด้านมันลง Tomato Market ที่เปิดเฉพาะพื้นที่ ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องไง Second Hand World คือแอปที่คล้ายกับ Tomato Market ชาเอยเจโพสต์ลง Tomato Market ของกรุงโซลจ้า งั้นก็ได้ครับไอ้เพี้ยนที่เอาหินเวทไปขายใน Tomato Market ไม่ใช่พี่เนาะ ปากเสียบางคนเขาแค่ไม่ค่อยรู้เรื่องแค่นั้นเอง เขาอาจจะเครียดอยู่ก็ได้ หืมเหรอครับดูไม่ออกเลยนะเนี่ย ไอ้คนลิชายัง คนเคินอะไรกันพี่กินข้าวมากกว่าผมเป็นพันๆมื้อไม่ใช่ บ่นไรฟ้าหุบปากดิฉันมีเรื่องจะปรึกษาพอดีเพื่อนฉันไปก่อเรื่องมาเรื่องใหญ่ด้วย แต่เพื่อนคนนั้นไม่รู้ว่าจะเป็นปัญหา ไม่คิดด้วยว่าเรื่องจะลามไปขนาดนั้น อ๋อครับน่าสงสารนะครับตอนนี้เพื่อนฉันก็เลยซวยมีคนแปลกๆเข้ามายุ่มย่ามเต็มไปหมดจนเดือดร้อน น่าเห็นใจจริงๆเนาะ แต่เพื่อนฉันอยากแก้ปัญหาเงียบๆโดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องของเขา ทำไมอ่ะ เพราะเขายังอยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เพราะยังอยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนี่เอง ผมชอบนะครับ ผมจะยอมช่วยเคลียร์ปัญหาให้พี่ก็ได้แต่ผมมีข้อแม้ นายอยากได้อะไร ผมอยากได้พี่ครับ ฮะ คนเก่งแต่ไร้สังกัดอย่างพี่เนี่ยผมกำลังอยากได้คนที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักอยู่พอดี ยิ่งไม่รู้เลยยิ่งดี ตอนแรกผมก็เกือบตัดใจอยู่แล้วเชียวแต่พี่กลับโผล่มาอย่างกับพร้อมลิขิต แล้วผมก็ไปหาข้อมูลของพี่ ทั้งโรงเรียนมัธยมทั้งภูมิลำเนา แต่ดูเหมือนว่าข้อมูลทั้งหมดถูกทำลาย ตอนเกิดรอยแยกใช่ไหม พี่เสียพ่อแม่ไปในวันนั้น แถมไม่มีญาติที่ไหนให้ตามข้อมูลได้อีก ถ้าพี่ทำงานในบริษัทก็น่าจะมีประวัติเหลือบ้างแต่ไม่เลย ธุรกรรมการเงินก็ไม่มีเบอร์มือถือพี่ก็เพิ่งลงทะเบียนไม่กี่เดือนก่อน ผมไม่เจอข้อมูลที่ย้อนไปไกลกว่านี้แล้ว คนใหญ่เจ้าของร้านกับหลานเขาไม่ใช่ญาติจริงๆของพี่ใช่ไหมล่ะ เป็นคนแปลกหน้าต่างหาก ฮึไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับพี่สักนิด ตอนแรกผมกะจะยื่นข้อเสนอที่พี่น่าจะชอบแล้วชวนพี่มาสมัครเข้าเกียวดีๆ แต่ดูเหมือนตอนนี้จะมีแค่ร้านนี้ที่พี่แคร์ พี่ไม่มีอย่างอื่นที่ต้องการแล้วเหรอ ไม่มี งั้นฝั่งผมมีเรื่องที่อยากเสนอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ